นี่มาซื้อมะเขือพ่อค้าหน่อย
มะเขือเปราะมะเขือยาวมะเขือพวง
นี่มีแล้วมีลูกแล้วนะพ่อค้าเนี่ย มีลูกแล้วทุกคน โอ้ยอันนี้ลูกดกเลยเนี่ยอันนี้ลูกดกเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบรถก่อน พ่อค้านี่มีลูกดกด้วยเนี่ยโอ้ดูดิ
จ้า
นี่นี่นี่มีลูกแล้ว โอ้ยถือว่ามันมันอายุนานแล้วเหรอคะเนี่ยถึงมีลูกแล้วเนี่ย
ไม่นานหรอกจ้ะมันดก
เออ
ออกลูกไวพวกนี้มันออกลูกเร็วเนี่ยมันออกลูกไวมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย นี่นี่รู้จะต้นนี้ต้นมีลูกเนี่ยราคาเดียวกันใช่ไหม
แต่ตอนนี้จะมีลูกเนี่ย
ฮะ นี่ก็ออกเนี่ย
ได้จ้ะ
โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวจะเอาในต้นหนึ่งเอาเอาเอามะเขือนี่แหละมั้ง
ได้จ้ะเดี๋ยวผมหยิบให้
เอาต้นนี้แหละค่ะต้นนี้เนี่ย
ได้จ้ะ
เดี๋ยวดูตรงนี้กับพ่อค้าจ๋า
เอาต้นนั้นนะจ๊ะ
นี่ต้นนี้ค่ะต้นนี้
นี่นะจ๊ะ
จ้านั่นแหละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะแป๊บนึงเป็นลูกตรงนั้นเลยอ่ะ
ได้จ้ะ ได้เป็นลูกทั้งนั้นเลย
โอ้
ลูกมันดกมาก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยโอ้ดูดิ นี่ลูกดกเลยมากเลยดูดู นี่ก็ลูกดกเนี่ยนี่ก็ลูก <laughs> มีทุกต้นแล้วเนี่ยลูกอ่ะ
จ้ามีแทบทุกต้นเลยจำดก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนั้นก่อน
สะระแหน่ก็มี กะเพราโหระพา
ใช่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 กะเพราดูกะเพรา เพราก็ยี่สิบใช่ไหมคะ
ยี่สิบทั้งหมดเลยจ้ะ
อืมนี่ก็เป็นพุ่มดีจังเลยเนี่ย
กะเพราแดง
กะเพราแดงอ่ะ
มันฉุนดีนะกะเพราแดง
อย่างนี้นะฉุดด้วยใช่อย่างนี้นะกินดีค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูกันเนาะ
ใช่ฉุนดีมาก
อันนี้โหระพาใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้อะไรยี่หร่าเหรอเนี่ย
ยี่หร่าจ้ะ
โหระพา พาจะแยกไหมโหระพา จะเอา
อันนี้มะเขือยาว
กับ ในกะเพราหรือเอานั่นดี จะได้รวบรวบตูดตูดตูด โหระพานี่จะเอาเลยนะ เอาเอากะเพราอันนึงพ่อค้าจ๋า ว่าจ้าจ๋าเอากะเพราอันนึงกะเพราถูกอ่าเนี่ยที่ขาพ่อค้าเนี่ยตัวเนี้ยจ้าใส่ด้วยกันได้ไหม
ได้จ้ะ นี่นะ ได้จ้ะ ได้ใส่ได้จ้ะ ใส่ได้กันหมดเลยจ้ะ
ซื้อผักไปปลูกพี่เนาะ สะระแหน่ สะระแหน่หนูไม่เอา สะระแหน่ไม่เอาแล้วค่ะเอา
ได้จ้ะ
เออนั่นแหละ มะเขือชอบมะเขือจังเลย
ดกมาก
เป็นลูกแล้วอ่ะ
การออกไว อันนี้ใช้เม็ดเพาะทั้งหมดเลยใช้พันธุ์ข้าม
เหรอคะเพาะอันนี้เพาะเองใช่ไหมคะ
เพาะทั้งหมดใช่ใช้เมล็ดทั้งหมดเลย
เออ
ทั้งพันธุ์จากสอนแดงเลย
โอ้เพาะใส่ถุงอันนี้เนาะ
ใช่
ก็ใจทำ ต้นแล้วค่ะต้น